นะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น อะไรนะโฮมสเตย์นะครับของเจ๊นันนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะก็จะมีตามจุดต่างๆนะครับน่าพักมาก ฉลามใช่ไหม นี่ตัวเขาเปียก ยอดอ่ะ ครับ ก็เดี๋ยวไปตั้งกล้องใหม่ดีกว่าเพิ่งจะมาถึงนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น อะไรนะโฮมสเตย์นะครับของเจ๊นันนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะก็จะมีตามจุดต่างๆนะครับน่าพักมาก ไปกันครับ ครับและส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นห้องที่เราพักนะครับบ้านหมึกสายนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับนี่เอากระเป๋าเข้าไปแล้วนะ ที่นอนนะครับนี่ก็ใช้ได้นะ มีตู้เย็นน้อยนะครับแล้วก็มีแอร์นะครับน่าจะ 12,000 BTU หรือเปล่า เอาไปดูข้างในนะ เนี่ยไว้ใส่หมึกโอ้ยสงสัยต้องได้หมึกแน่นอนนะครับ นี่ เปิดไฟ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวนะครับนี่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะฮะ อ่ะไปเดี๋ยวเราไป ดูที่ว่ามันมีปลาจริงหรือเปล่า ครับแล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับนะ พอเรามาถึงทะเลแล้วนะครับจะได้รับบรรยากาศดีๆนะวิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่เจนันโฮมสเตย์นะวันนี้ผมก็มาพักนะครับ จะมาค้างสักหนึ่งคืนนะครับ วันนี้มีกิจกรรมอะไรก็ติดตามกันนะครับ ครับวันนี้เรามาถึงนะครับมื้อแรกของวันนี้ก็เอาทานแบบเป็นรองท้องไปก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น กะเพราปลาหมึกไข่ใช่ไหม นี่นะฮะ ไปลงมือลุย ครับเราวันนี้นะครับเราก็มาที่ เจ๊นันโฮมสเตย์นะครับวันนี้ผมสั่งต้มยำนะครับนะปลาหมึกน้ำใส นะฮะหม้อไฟนะครับนี่ดูไฟลุกแป๊บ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 นะครับแล้วก็ ปลาหมึกไข่แดงเค็มเหรอผัดไข่แดงเค็มใช่ไหมนี่ข้าวเปล่าคนละจานนะครับเอาแค่นี้พอแล้วครับนี่ ครับตอนนี้ก็ได้เวลานะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะวันนี้เราก็มา พักที่เจนันโฮมสเตย์นะครับรีสอร์ทนี่อาหารที่เราสั่งนะครับนะมีปลาหมึกนะครับ ผัดไข่แดงไข่แดงเค็มใช่ไหมแล้วก็มีส้มตำนะครับปูปลาร้านะครับแล้วก็ต้มยำปลาหมึก เขาเรียกหมึกอะไรหมึกกระตอยใช่ไหมครับหมึกกระตอยข้าวเปล่า2จานแค่นี้ก็กินหรูอยู่สบายแล้วครับไป หิวแล้วครับขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับ น้ำมันอยู่ที่ อ๋อตักใส่นี้ให้ใช่ไหม 65กับ35อ๋อพอๆกันขอบคุณครับ 5 กับ5 5
Invincible.
ครับตอนนี้เราก็ มาหาอะไรกินที่เซเว่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ ครับตอนนี้ก็จะ เป็นชาวประมงนะครับที่เขาเอาเรือมาจอดท่านะเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะว่าเขาจะมีปลา หมึก ปลาหรือปลาหมึกหรืออะไรเงี้ยครับนะฮะ ขึ้นมา เทียบท่าเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าเขาจะหาอะไรได้บ้างนะวันต่อวันนะครับเนี่ยนี่ก็เป็นปลานะครับนะที่เอาขึ้นจากเรือนะฮะของชาวประมงที่นี่นะครับนะแล้วก็จะมีรถกระบะนะครับเนี่ยคนงานก็จะขนนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหมือนปลาไส้ตันนะครับ <laughs> ใช่ไหม นี่ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ นี่แหละครับเป็นวิถีของชาวประมงท้องที่ที่นี่นะครับแหมมีโอกาสก็ โชคดีจริงๆนะครับที่เขาจะไปทำอะไรไม่รู้ ทำน้ำปลาเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ ครับนี่ก็จะเป็นปลานะครับโหเหมือนปลาซิวอ้าวบ้านเราเลย เหมือนปลาซิวอ้าวน้ำจืดเลยนะครับเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ เขาทำประมงกันนะครับนะตามที่ความเข้าใจของผมก็น่าจะเอาไปทำน้ำปลาหรือเปล่า นะฮะเนี่ย โอ้โหเยอะมาก ตัวเขาเปียกโอ้ มาอีกตัวแล้ว สงสัยตรงนี้มันจะเยอะมั้งเนี่ย โอ้โห หย่อนใกล้ๆนะครับเนี่ย มีแต่ปลาแบบเนี้ย อันนี้ก็ใช้กุ้งนะครับ ปลาหมึกก็ไม่ได้กับเขาสักตัว <laughs> อ่ะปลดแล้วก็ปล่อย สวัสดีครับเดี๋ยวมาช่วงสุดท้ายของรายการเรานะครับสำหรับวันนี้นะมาถึง เจ๊นันนะครับนะโฮมสเตย์แหมไม่ได้ปลาหมึกตัวได้แต่ปลาสงสัยไม่มีฝีมือนะฮะแล้วก็เนี่ยไม่ได้ขอศาลเจ้าที่ตรงที่นี้ <laughs> ก็เลยให้เอาไปเดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะแวะไปที่ อะไรนะ สถานที่ซื้อของฝากนะครับใช่ไหมยังไงเขาเรียกว่าไงตากล้อง <laughs> อ๋อไปอ่างลงอ่างเนอะอ่างศิลานะอุ้ยหลายคนจะเข้าใจผิดสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาก่อนนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับแล้วฝากอะไรสักนิดนึงนะครับคิดดีพูดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะมาหาพวกท่านทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมafishkub นะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่ครับแหมปลาเขาเราเท่จังนะครับ <laughs> อันนี้มันน่าจะเป็นปลาอะไรนะปลาฉลามฉลามใช่ไหม
ปลาฉลามครับ ครับผม
นี่เห็นไหมคนท้องที่ก็หากินแบบนี้นะครับนี่นะ เอาแล้วยืมเขามาถ่ายยืมเขามาถ่าย <laughs>